พรุ่งนี้นะคะในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนก็ขอเชิญชวนนะคะ คุณผู้ชมมาร่วมเฉลิมฉลองในงานเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคนเชื้อสายอินเดียในจังหวัดภูเก็ต กับงานเทศกาลดีวาลีค่ะ เป็นเทศกาลแห่งแสงสีจากแดนภารตะค่ะ จะกลับมาอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่ค่ะกับเทศกาลดีวาลี เทศกาลแห่งแสงสีจากแดนภารตะที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานค่ะ ทางจังหวัดภูเก็ตก็อยากจะเชิญชวนนะคะ พี่น้องประชาชนมาร่วมเฉลิมฉลองงานเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคนเชื้อสายอินเดีย ภายในงานนะคะก็จะพบกับกิจกรรมต่างๆมากมาย มีการแสดงสุดอลังการ แสงสีเสียงสไตล์บอลิวูดนะคะ รวมไปถึงมีการจุดตะเกียงเพื่อเป็นการขอพรด้วยแสงไฟจากตะเกียง ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หน้าห้างเซ็นทรัลป่าตองนะคะ และทางเทศกาล ดีวาลีหรือว่าดีปาวาลีเป็นเทศกาลอันยิ่งใหญ่ค่ะ เป็นวันขึ้นปีใหม่ของชาวอินเดีย โดยในวันนั้นนะคะก็จะมีการบูชาพระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งและร่ำรวย และปัญญาด้วยขนมโมทกะ แล้วก็ขนมลาดู ขนมที่ท่านโปรดปรานเหนือสิ่งอื่นใด รวมไปถึงจะมีการบูชาพระแม่ลักษมีเทวี เจ้าแม่แห่งทรัพย์และก็ความร่ำรวยค่ะ